สบายดี มาปลูกมันทุกคน นี่นี่นี่ พาทุกคนมาชมเนาะ ปลูกมันจนแบบขุดเอานี่เบิ่งตี้นี่ แล้งหลายนี่บ่ฮู้ว่าสิเปอะเกิดหรือบ่นี่ ลูกชายบ่หั่น เออนาลูกชายใหญ่เป็นบ่าวเลยเนาะ
พวกหันจนเอาพัวเลย
เออ
เรา เที่ยว
พอคือยังหนุ่มเนาะ <laughs> บัดลูก บัดลูก <laughs> พอเห็นขี่รถไถมาโอ้เราบ่ปลูกอยู่นี่ หักมันเพิ่นงามเนาะ ลำมันเราลอยเพราะว่า <laughs> ก็บอกว่าลอยแล้วมันดนเนาะ
อยู่ก็เลยแล้วต่างภาษา เราบ่เคย
ได้บ่ครึ่งเฮกตาร์นี่เบื้องถึงนี่ เบื้องนี้ เบื้องนี้บ่ทันปลูก
ทำไมแล้วคนแดงใส่หันตอนนี้
อืม
ทั้งหมดทั้งตามนี้
อืม ประมาณศูนย์จุดห้าเนาะคัน ศูนย์จุดห้าบ่ว่าสิได้เท่าใดเด้ลองเสี่ยงเบิ่งก่อน จนได้เอา เสียมขุดก่อนเนาะทั้งๆที่ไถแล้วได้นี่ <laughs>
ก่อนที่ใหม่
ไถประมาณสามอาทิตย์เลยแล้วว่าไถไว้ สามอาทิตย์กว่าเนาะแต่ว่าฝนบ่ตกเลยบ่กล้าปลูก นี่คือฝนสิตกบรรยากาศนี่ ลมวอยๆคือฝนสิมาเนาะทุกคนเบิ่งติ ลำมันเรางามมันเอียซ้ายอีหยังนี่ ลงคำ ขนตางอนบ่ เอาลำมันตัวเองหากว่าปลูกอยู่ ยันบ่พอให้เขาอีกเขายัง ขนตางอนและเป็นหัวดีเนาะมักนิยมใส่ มักนิยมใส่ขนตางอนทางนี้ ไว้ขนาดเฉพาะว่าจนสิครึ่งแล้วเนาะ พ่อนี่ไว้ขนาดกับแม่ <laughs> ปลูกไว้ ลูกชายอีกสองมาช่วยมือเดียวก็แล้วดอกคันว่าเฮาเฮ็ดแต่เช้าเนาะสองมื้อเนาะ อืม จนได้เอาหลัวมาขุดก่อน <laughs> เลิกเติบบ่สุบฮะ เออนะย่านเนาะเอาส่ำนั้นแหละผู้ดีคันตื่นหลายก็อันนั้นเลิกหลายก็ว่าทกยากอีกจักหน่อย ศูนย์จุดห้าเฮกตาร์เนาะ บ่ฮอดเฮกตาร์ครึ่งเฮกตาร์หนึ่งของเราปลูก แคมทางเนาะ โวยโวยลม รถเที่ยวบ่ขาดสาย อืมเมืองข้างได้ว่าซุบทางลุ่มอีกปีนอีกจักหน่อย ปีนไปปีนมา ลงทาง <laughs> ลงเบื้อง ผาดปินหัวลงบ่ได้เด้ บางคนเขาก็ปินหัวลงได้ปงดีมัว อันนี้พวกนาบาวว่าคนนั้นแล้วคนดักจึงนะเราพังเอา เป็นปงดีแล้วว่ะตัดสั้นอีกบ่ได้ตัดยาวเท่าพวกเฮาคืบหนึ่งแบบนี้ ตัดสั้นๆสั้นๆครึ่งคืบว่าซั่นซะ พังเอา หักเป็นหัวดีได้ของเราหั่น
ก็ได้มานานแล้วครับ
เออทางดักจึงแล้วก็มาปลูกอยู่บ้านนะทั้งเบื้อง เซิงนากับพุงเฮียนบ้านตัดน้อยนี่
เออ ที่นั่นน่ะ
หากมันก็พ่นขึ้นมาเป็นสีขาวๆหยอดขึ้นมาอ่อนๆ ตัวนี้คืออยากตื่นอีกบัดสุบตัวลำใหญ่เพราะว่าอยากตื่น <laughs> บอนโน่นเพราะว่าลุบรุบเพราะว่า <laughs> แหงแหงแรงแท้ๆพูนเอ้ย อ้าวเสียงเบิ่งคอยจนบ่กล้าลงมันสั่นไหวอยู่เทิงก็คือลำมันอยากตายอีกเพราะว่าอุกใจอีก ไว้อยู่เทิงโคกก็ลำมันก็คือสิตายปะ เสียบลงดินจังซี่ก็กั้นใจอีกเนาะ จักสิเอาจั่งใดกับธรรมศาสตร์นี่ ย่านนั่นแหละ โอ้แล้วก็มีลูกชายใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะพุ่น มีผู้กกกว่านี้อีกบ่ เออ ไปเตะละมันเขาเด้อลงเอ้ย แต่เทื่อนำฮอดสวนพุ่น ขอผัวว่าลืมอัดหัว ก็เลยไปส่องเบิ่ง ว่าควายเข้าสวนพวกทั้งข้างเขาโทรใส่ก็เลยออกไป มื้อแลงก็เกือบแล้วแล้วนี่จำผัวพุ่นแล้วนี่ ปลูกหันไว้ มันนี่ยอมรับเนาะ ปลูกไว้ แต่ลกหันอยากบ่อยากปาน
แบบเขาเสียบเลยแห้งไว้
อือว่าไอ้มันอยากแข็งเลยเนาะ
มันบดมันอันนั้นนะมันบดคุยมันบดคือดิน
มันบ่พุยดินมันกาม
มันบดคุยดินคุยอันเอาเสียบปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นเสียบลังโรงเรียน
อืม
มือหนึ่งมือสองก็แล้ว มีปฏิทินไทยตั้งแต่ก่อนปีใหม่ผมว่า ปลูกในมือปีใหม่แล้วเดี๋ยวคนสิลงมือนั้นแต่แต่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หักไทยเบิดนี่คือว่าแพงแล้วนี่ห้าล้านบ่เท่าใด
ห้าล้าน
ถือว่าแพงแล้วนำเรานี่
แต่ว่า จรวดลายบัดนี้มันเบิกก่อนมันดุดก่อนมันว่าคันบ่ดุดก็บ่เป็นไทย
แม่นแล้ว
รถบ่ไหวเด้มาไทยนี่
แม่นแล้ว น้ำเหล้าอยากแพง
เออ
น้ำเหล้าอยากแพงนะขอให้ไปเบิ่งของข่อยแล้วยังเอาแพง
มันก็ช้างบนเดียวเห็นสิบห้าล้านได้ไหมล่ะ
โอ้
ตอนนั้นมันมียาตรวจเด้มันสิบห้าล้าน
แม่นนั่นแหละเว้ย <laughs>
เที่ยงนี้มันจะซื้อเขาว่าว่าเขาจะอยู่ซื้อ เขาได้ไปสู้กันด้วย
ฮันเด้ ของไผแหละอันนั้น
ว่า เรามีสวนหมู่เขามีสวนคนมีสวนเขาว่าเขามีนั่นหนึ่งก็ยาก เขาไปสู้กัน
เนาะ ใจหลายเด้อที่เขามารับชม ขอบคุณหลายๆจ้า เบิ่งปลูกมันนี่ สิเป็นตาปงอยู่บ่ บัดปงแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกบาทหนึ่งเด้อ